นั่นบ่าวเท้าเอ้ย
อันนั้นบ่าวเท้าบ่าวเท้าบ่าวเท้าอืม
อันนี้บ่าวโต้บ่าวโต้
อันนี้บ่าวโต้ฮะ
บ่าวโต้เราไปเบิด
บ่าวโต้เลาะเลาะไปหมดฮะ
วันนี้จะมา เนี่ยก็จะมาทำ
จุจุจุ
จุจุ
อืม
จุแบบสุกบ้างดิบบ้างอ่า
จุจุแบบมีเดียมแรนะฮะ
มีเดียมแร มีเดียมแร เอา
ใช่
โอ้บอเบส เนี่ยโอ้ผักหอมนี่มันจะไหม้บ่ล่ะ
สุดๆสุดๆเฮ้ยบรรเลงบรรเลง บรรเลงเพลงรัก
ฮะ จุดเลยจุดเลยสตาร์ทสิ สตาร์ทไปไหน ยิง เฮ้ยโอ้ไม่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 โอ้ย ไม่ไม่มามา
อาณาวันนี้ก็ เดี๋ยวจะ
อ่ะเบาเลยเบาเลย
ทำ สูตรมีเดียมแรนะฮะ
อ่ะ
โดย
วันนี้เรา
เชฟโตนะฮะ
บ่าวโต้บ่าวโต้เราไปเบิดอ่ะ
บาโต้บาโต้บาโต้โอ้โหบาโต้
นี่นี่ เราเราจะไปเราจะดูนะครับนี่
โอ้โห
เราจะย่างกินอย่างนี้เลย
สุดๆนะฮะ
ใกล้ใกล้ใกล้ โนนี่
บ่าวเท้ายังอายอ่ะบ่าวเท้ายังอายอ่ะ
หอมหอม หอมจังเลย ฮะกูอยากแล้ว เฮ้ยไม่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 เฮ้ยไม่ไม่
ยังยังเอาอีกเอาอีก
ไม่ไหมไม่ไม่เนาะ
ให้มันไหม้ข้างหนึ่ง
เนี่ย นี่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 มันกับเนื้อมันจะหดโอ้ย
บ่อยๆแก้
ใครบอกไม่อร่อยลองทำดูดิ
ลองครับลอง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 
เราจะได้รู้มันอร่อยไม่อร่อยเนี่ยเห็นไหมมันแตกเปี้ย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 
จุคาเขียงนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่จุ
เนี่ยจูคาเขียงเนี่ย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  อบ
ไม่ให้เขียง
อบกลิ่นอโรมาของไอ้เขียงมันก็จะมีกลิ่นไม้หนึ่งโอ้อร่อยจะตาย
ไม่หาเขียงอะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เออ เออ
พอแล้วมั้ง
พอเดี๋ยวเผาเสร็จแล้วเนี่ย เผาเสร็จแล้วเนี่ยเราเราต้องเติมเกลือเข้าใจไหมเนี่ยเกลือเนี่ย นี่เขาทำกันอย่างนี้เนี่ยนี่ เออ เกลือเต็มเต็มเค็มขนาด
อือหือ บอกอะไรผู้ชมหน่อยฮะ
ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
ช่องบ่าวโต้
ช่องบ่าวโต้เลาะไปเบิด
นึกว่าช่องคลอด
ไปนะ